งานบุญงานไหว้ครูค่ะ เราลงใต้ไปจังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้างดีกว่านะคะ ตามหมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรี
นี่
ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแบบพี่ใหม่พัชรี
หมายถึงว่าเวลาเขาโชว์เขาจะมีท่าแบบประจำเขาเลย
ใช่ เวลาใครให้เขาจะมีการขอบคุณแต่ของเขาจะเป็นแบบท่อนล่างเขาจะสั่นไหวเร็วกว่านี้
เออ เขาเป็นแบบ เอ
เออ
เออ คุณ
อ
ฉันก็ลุ้นเลยนะว่าคุณจะขอบคุณท่าไหน
ผู้ชม
เออแต่ว่าเขาดังมาก
<laughs> พี่ใหม่พัชรีไปทำบุญค่ะ ไปแก้บนที่วัดเจดีย์คุณผู้ชมค่ะ นครศรีธรรมราชนี่แหละ
เออ
ซึ่งเป็นวัดเจดีย์นั่นนะคะ ปลายปี หกสิบหกเนี่ยเมื่อปลายปีที่แล้วสาวใหม่พัชรีแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัว
อืม
มีโอกาสได้มาทำการแก้บนประทัดหนึ่งแสนนัด
ค่ะ
อ๋อ
อะไรนะ
หนึ่งแสนนัด
โอ้โหยังอื้อตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ ปัง ๆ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 
มาปีนี้คุณผู้ชมบอกเลยนะคะหนึ่งแสนนัดมันดูจะน้อยไปซะแล้ว
ฮะ
ครั้งล่าสุดมาแก้บนด้วยประทัดหนึ่งล้านนัด
โอ้โห
จริงเปล่าเนี่ย สิบ เท่าของคราวที่แล้วแสดงว่า
ไม่ได้โม้นะหนึ่งล้าน
ฉันรู้แล้วฉันไม่ไปขอพรดีกว่า
ทำไมเธอทำไม
เออ
ฉันไปผลิตประทัดขายดีกว่า น่าจะรวยดี
แสดงว่าที่ขอไปคราวที่แล้วไม่น่าจะได้นะ
ไม่ได้มีแค่ประทัดนะคุณผู้
โอ้โฮ
ค่ะ
ชม
ไก่ตัวใหญ่มาก
ไก่เงินไก่ทองอีกหนึ่งคู่ด้วย
ตัวใส่รถเครนมาเลยคุณผู้ชม รถบรรทุกอะเมื่อกี้
อ๋อ นะแหม
ที่แกขออะไรเนี่ยต้องได้ยิ่งใหญ่แล้วนะ
เอออยากรู้แล้วอะ
จำนวนทูบจะเท่าตัวพี่ดุกดิกอยู่แล้วเออนะ
ค่ะ
ว่าแต่
คะ อะไรอ่ะ
เลขอะไรอะนี่
นี่ไง จะเข้าเรื่องเลยนะเออคุณคุณผู้ชมค่ะเลขปลายประทัดสีแดงมาดูกันหน่อยละกัน
เออ ค่ะ ค่ะ
เขียนว่าสมหวังมั่งคั่งร่ำรวยพร้อมกับตัวเลขหกสามและหนึ่งสองสาม
โอ้โฮ หกห้า
นี่
เธอมองเป็นอะไร
ห้า
หกสาม
อุ๊ย
อุ๊ยหรือว่า
นั่นไง
หรือว่า
เออ
ฉันเห็นมันแบบว่าพลิ้วไหวปัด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 แบบนี้
นี่ไง
มันคลาดเคลื่อนเหรอ
นี
เลขมันวิ่งได้เหรอ
่ หกห้ากับหนึ่งสองสามอันนี้ฝากไว้ในใจก็แล้วกันเลขจากนครศรีธรรมราชพี่ใหม่
ว้าว ค่ะ
ค่ะ
พัชรีเขาไปแก้บนมาคุณผู้ชม
ค่ะ
อ้าวต่อกันดีกว่านะคะ งานเนี้ยสุดปังปังปรังปังปีสุดปังดู
เออ
อ๋อ
ซะก่อนปังไม่ปัง
ค่ะ
รถสีเหลืองมาเลย
เหลือง อ่องหล่องมาขนาดนี้
อา
อันนี้ของใครไม่ใช่ใครที่ไหนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ป๊าด ติโธ
แห่งโตเกียวมิวสิกคุณผู้ชมล่าสุดควักเงินถอยรถหรูป้ายแดงให้เป็นของขวัญให้กับตัวเองนี่
อ๋อ ยืนโก้เลย อ๋อ
ค่ะ
แว่วมาว่ารถรุ่นนี้มีเพียงแปดสิบคันเท่านั้น
แล้วมันนั่งได้สองคนเองนะ
ป๊าด อ๋อ นั่งกับลูกเขาหรือเปล่า
อ๋อ
นอกจากจะเป็นแปดสิบคันในไทยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคันแรกในจังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะ
เออ ป๊า ด
ความโก้ความเก๋ของจังหวัดขอนแก่น
เออ
คือวันก่อนทั้งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็นำรถมาส่งให้ถึงสำนักงานโตเกียวมิวสิกที่จังหวัดขอนแก่นนั่นแหละซึ่งจะบอกว่ารถคันนี้เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของบอสบิ๊กนะที่เขาตั้งใจทำงานเก็บเงินแล้วก็ออกรถหรูคันสีเหลืองอันนี้มาได้เรียกว่ารางวัลของคนขยันก็ว่าได้นะจ๊ะ
เออ โอ้โฮ ค่ะ
อุ้ยซึ่งแฟนๆที่เห็นก็เข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากเลย
อืม
และบันเทิงไทยรัฐจัดให้เลยจ้ะเลขป้ายทะเบียน
มาแล้ว
ไหนไหน
โอ๊ยแดดมันส่องแรง
ไหนดูซิ
มันไม่เห็นน่ะเรือนขวัญ
เอ อ นอนเนน
แปดสอง
แปดสองแปดเก้า
ฉันเห็นเป็น หกเก้า อะ แต่แปด
นี่
ก็ได้ อะ แปดสอง
แปดสองแปดเก้า
แปดเก้าอะ
กรุงเทพมหานครใดๆคือ หนึ่ง กันยายนนี้
ค่ะ
พอกันเด้อตามหน้าแผงลอตเตอรี่นะจ๊ะแปดสองแปดเก้า
เป็นว่า
เลขสวยนะ
แปดสอง สองแปด ออกไปแล้วเหลือแปดเก้า
แล้วแล้วงวดนี้ไปจัดสัญจรด้วยนะหนึ่งกันยายนอ่ะไป
เหรอ
เอา
ต่างจังหวัดด้วยภาคอีสานเออ
อา
ของเขาแรงหรือเปล่านะคะ
เออ ค่ะอ่ะคุณมีเลข
อืม